ผู้หญิงสวย แขน ขา คิ้ว ฟัน อก อื่นๆ ต้องมีรูปทรงแบบไหน ความสวยกับผู้หญิงเป็นของคู่กัน แต่ถ้าจะให้ตอบว่าเธอสวยอย่างไร อาจเป็นเรื่องยาก และถ้าจะให้แจกแจงความสวยของร่างกายแต่ละส่วน ยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่ ในสังคมเมืองเรามีคำประชดประชันการประกวดนางงามกันอยู่วลีหนึ่งว่า ประกวดขาอ่อน การที่ไปดูประกวดนางงาม นางสาวไทยและมิสต่างๆ ก็ว่าไปดูขาอ่อน ผมเองก็เคยถูกถามบ่อยๆว่า พี่ๆชอบดูขาอ่อนไหม ผมก็ตอบทันทีเลยว่า ชอบครับ ถ้าใครจะนินทาผม ก็ว่าผมดูเพื่อปลุกเซ็กก็ไม่ปฏิเสธ เพราะผมก็ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลอันใด อันจะเป็นเหตุให้ผมหลุดพ้นจากความเป็นปุถุชน ผู้หนาด้วยกิเลส แต่ส่วนหนึ่งในใจจริงของผมแล้ว มันมีวิชาการแฝงอยู่ อันนี้คุณคงจะบอกว่าดูเพื่อวิชาการว่างั้นเถอะ คุณอาจจะถามอย่างประชดประชัน หรือหมั่นไส้ผมก็ได้ ครับ ผมดูเพื่อวิชาการ ก็เพราะในวิชาวรรณคดีของเรา กวีโบราณท่านพรรณนาความงามแห่งอวัยวะของสตรีไว้เป็นอเนกประการนะครับ ผมก็อยากจะพิสูจน์ว่า ท่านว่าไว้นั้นเป็นความจริงแท้แค่ไหน ท่านพรรณนาตามตัวอย่างที่ได้เห็น หรือว่าท่านเพ้อฝันเอา พูดก็พูดเถอะครับ บรรดาอาจารย์ต่างๆ ที่สอนวรรณคดีนะ ถ้าลูกศิษย์ท่านถามว่า อาจารย์ครับ งามนาสา ยนกลขอ คืองามสอ ดั่งสอ หรือสุวรรณหงส์นั้น เป็นยังไงครับ ท่านจะตอบได้หรือไม่ แม้กรรมการตัดสินนางงามก็เถอะ ถ้าถามว่าที่ตัดสินว่าสวยนั่นน่ะ สวยยังไง ท่านจะตอบแจงเป็นส่วนๆได้ไหม ผมกลัวคำถามแบบนี้แหละครับ จึงต้องขวนขวายศึกษาไว้ ดังนั้นวันนี้ผมจะขอสรุปและอธิบายให้เป็นอันเดียวกันไปเลยนะครับ อันแรกรูปร่าง โดยส่วนรวมแล้วต้อง อ่อนแอนดังกินนริน ก็คือเอวเล็กเอวบางหรือเอวบางร่างน้อยไม่อวบอ้วน หน้าผ่องดังพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญ ตาดำเหมือนตากวางและเป็นมัน ขนตาขนเนตรงอน ดุดงอนรถไถ คือยาวและงอน คิ้วกุ้งเหมือนคันธนู หรือเหมือนพระจันทร์ตอนข้างแรมอ่อนๆในภาษาพูดเรามักพูดกันว่า คิ้วโก่งเหมือนวงพระจันทร์มากกว่าคำว่าโก่งเหมือนคันศร คงมีแต่ในวรรณกรรมเท่านั้นทั้งนี้ก็เพราะเราได้เห็นพระจันทร์กันอยู่เกือบทุกคืนนั่นเองในคืนข้างแรม ในเพลงโคราชก็มีบทหนึ่งที่เปรียบเทียบคิ้วคนกับพระจันทร์แรมว่า อันสสีงามแสงเมื่อขึ้นแหว่งคอดเว้า ยิ่ง งอนโค้งมีเขางามกว่าคิ้วงอนโค้ง คนสิงอน แหงนค้าง เพราะขน คิ้วกลางแขกูงกว่า เพลงโคราชบทนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า คิ้วโค้งนั้นสวยกว่าคิ้วเหยียดกลางอย่างที่เขียนกัน ต่อมาหู พระกันเปรียบเทียบกลีบบุษบง อันนี้ไม่ได้บอกว่าเหมือนอย่างไรแต่ใน นิรุตคำฉันท่านขยายให้ทราบว่าพระกันใบบางคือกลีบ ปุณฑริกจี คือบางเหมือนกลีบบัวแต่ก็ไม่ได้บอกลักษณะรูปร่าง ต่อมาจมูก ในสามเรื่องคือ อนิรุตคำฉันและสมุทโคตรคำฉัน และพระลอนรลักษณ์ กล่าวตรงกันว่า เหมือนขอแต่ไม่ได้บอกชัดไว้ว่าขออะไร พบในขุนช้างขุนแผนชมนางสร้อยฟ้าว่านาสิกตระทรงพระแสงขอ จึงขอสรุปว่าดั้งจมูกเป็นสันตรง ไม่โก่งไม่แอ่น แล้วงุ้มตรงปลายเหมือนขอสับช้าง ต่อมาแก้ม ต้องเปล่งเหมือนมะปรางสุก ท่านเคยเห็นมะปรางสุกบ้างไหมครับพิสูจดูเอาเถอะครับนอกจากเปล่งแล้ว ยังมีทั้งเหลืองทั้งนวลน่ากินจริงๆต่อมา ปาก ริมโอดพรายคือมณีไพฑูรย์ รัตนเรืองรอง ในสมัยอยุธยายังไม่มีสีลิ้นจี่ของจีนเข้ามานะครับ กวีสมัยนั้นท่านจึงเปรียบกับสีของแก้วไพฑูรย์ แต่มาสมัยรัตนโกสินทร์มีสีลิ้นจี่ของจีนเข้ามาแล้ว มันมากับคณะงิ้วนะครับ กวีสมัยรัตนโกสินทร์ท่านจึงเปรียบกับสีลิ้นจี่ โอดนางอย่างลิ้นจี่จีน แต้มโอดนางอย่างสีลิ้นจี่จิ้ม สีลิ้นจี่เป็นสีระบายติดกับแผ่นกระดาษ เวลาจะใช้ก็เอานิ้วแตะน้ำพอหมาด แล้วปลาดลงไปบนแผ่นกระดาษสีก็จะติดนิ้วขึ้นมา ก็เอามาระบายที่ริมฝีปากอีกที ลิเก ละคร สมัยก่อนนี้ใช้สีลิ้นจี่นี้ทั้งนั้นแหละครับ จนมาสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่แหละ จึงค่อยมีรูปและลิปสติกเข้ามา ต่อมาฟัน ทนดำดั่งนิลอันเรียบราย อันนี้สมัยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ปัจจุบันนิยมฟันขาวแบบตะวันตก ฉะนั้นก็เอาแค่เรียงเรียบเป็นระเบียบ ไม่เหยิน สั้นยาว หรือแต่ละซี่เล็กใหญ่กว่ากันเกินไปเท่านั้นก็พอ คอ ผมมีกลอนจำติดหัว มาอยู่บทหนึ่งคือ งามนาสายนกุลโข งามสอดังสอสุวรรณหงส์ งามกันกุลกลีบบุษบง งามวงวิลาศ เรียบระเบียบไร จำติดหัวมา30 กว่าปีแล้ว นึกไม่ออกว่ามาจากหนังสืออะไร ที่แท้ก็ กลอน กลบทจารึกวัตถุพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง อันนี้หามานานแล้วล่ะครับ เพิ่งพบเมื่อเร็วๆนี้เอง เป็นชาวเขาเผ่าอีโก้ แต่แต่งครึ่งท่อนคือท่อนล่างนุ่งกระโปรงตามแบบของเขา แต่ท่อนบนใส่แต่เสื้อและไม่ใส่เครื่องประดับหัว แต่ก้าวผมสูงเลยเผยให้เห็นต้นคอถนัด คอแกกลุ้มขึ้นไปแต่ฐานเลยครับ แล้วโอนไปข้างหน้าน้อยๆ ระหงขึ้นไปจนถึงตีนผมเลย เห็นภาพหงที่ว่ายน้ำชูคอไหมครับ ผมเห็นแล้วร้อง ในลำคอเลย มันอย่างนี้นี่เอง คอสวยนี้มีสองลักษณะนะครับ คือนอกจากคอดั่งคอหงแล้ว ยังมีคอปล้องอีก ท่านเคยได้ไหม คำว่า คิ้วต่อคอป้องไหมครับ ในนิมิตเตรงพ่ายก็มีกล่าวไว้ว่า เรียมละเมียดเดือป้องดั่งป้องโสสมร ในนิมิตเพชรมงกุฎ ในนิมิตเพชรมงกุฎของ พระเจ้าพระยาข้างหนก็มีว่า สอทรงปล้องกุลกลึง อกเสมอปรีฐาน สีหราชเปรียบปาน อกผึ่งเหมือนอกราชสีห์ มีอยู่เรื่องเดียวที่เป็นวรรณคดีที่กล่าวถึงนอกนั้นก็เป็นร้อยแก้ว จำได้ว่าเป็นสำนวนของ คุณแสงทองที่แปลนวนิยายฮินดูของ F.W. เบน นี่ว่าเฉพาะลักษณะรวมของอกเท่านั้นไม่ใช่นมเพราะนมท่านก็ว่าไว้อีกต่างหาก สองถันกระทุม การจนะแมนมาเลขา นม ทุกชนิด และทุกกวีกล่าวตัง นม ทุกสมัยและทุกกวีกล่าวตรงกันหมดคือ เต่งและตูมตั้ง เหมือนดอกบัว แต่ในสมุดโคตรคำฉัน ขยายความละเอียดเข้าไปอีกว่า สองนมชชิด วิจิตในอก ก็ตรงกับความงามที่เรานิยมกันอยู่ ตูมตั้งและฐานนมนั้นเบียดชิดกัน ขนาดเสียบดอกไม้ได้นะครับ เต้า คล้อยลงนิดๆหัวนมงอนขึ้นหน่อยๆและเบนออกจากกัน เอว อรชรอ่อนแอนเอวอุง คำอ่อนแอนนี้แสดงว่าเล็ก ถ้าไม่เล็ก ก็ไม่อ่อนแอนแต่จะกลายเป็นอุยอ้าย นอกจากเล็กแล้วยังต้องกลมด้วยเพราะในอนิรุทธคำฉันก็ว่าไว้ เอวกลม คือกามา มาแกล้ง กล่าวอนง ยุง อนงยุง ว่าไปแล้วเอวนี้มันก็มีส่วนสัมพันธ์กับสะโพกและอก เพราะอยู่กลางระหว่างสะโพกกับอก ถ้าสะโพกไม่ผาย อกไม่มี ถึงเอวจะเล็กก็งั้น กลายเป็นทรงกระบอกไปมาตรฐานของสะโพก อกเอวเท่าที่นิยมกันก็คือ36 22 36อันเป็นส่วนสั่นของรูปสลักวีนัสเดอไมโล ต่อมาสะดือ สีปราดว่าไว้ในอนิรุทธคำฉันว่า เหมือนสระบัว คือบุ๋มเป็นบ่อลงไปและกลุ่มด้วย ไม่ใช่บุ๋มแล้วเบี้ยวเบี่ยง ยิ่งเนื้อนูนที่ปากบ่อนั้น เรียบและรอบ ด้วยแล้วนิยมกันว่าดี แม้เป็นยาจกก็จะได้เป็นเศรษฐีนี ถ้าเป็นชายก็จะได้เป็นเศรษฐี แขน สมุดโคตรคำฉันว่ากรแก้วอันงามประดุจดังคชะงวงคชาพง ในรามเกียรติ์ของรัชกาลที่หนึ่งก็ว่า พิศกรดังงวงคชาพง คือแขนเหมือนงวงช้าง อันนี้ผมเคยเห็นครับเธอยืนเกาะราวรถเมล์ ผมมองเสียจนลืมลงป้าย เมื่อ2 วันนี้ก็เคยเจอที่บนรถไฟสายอนุสาวรีย์ อูมกลมมาแต่หัวไหล่เลยจนถึงข้อมือ จนข้อมือแทบจะไม่มีกระดูกตานกแก้ว นะ แลดูมันนุ่มนิ่มเหมือนงวงช้าง ยิ่งเวลากด ยิ่งเวลาไกวแกว่งแขนแล้วด้วยแล้ว ยิ่งเวลาไกวแขนด้วยแล้ว นิ่มระทวยเหมือนตอนช้าง มันกวัดงวงไม่มีผิด สมดั่งคำกวีท่านว่า ดำเนินเดินโทษระทวยกาย กรกายคล้ายงวงเอราวัณจริงๆนิ้วมือ มีอยู่เล่มเดียวเท่านั้นครับในบรรดาวรรณคดีที่ชมนิ้วมือคือสมุดโคตรคำฉันของท่านมหาราชครู นิ้วสวยชะแล่มนขนิพา และพันเรียบเรียวรี คือนิ้วเรียวเรียบและเล็บเป็นเงาปัจจุบันที่เราพูดกันอยู่ก็นิ้วเรียวเหมือนลำเทียน อันนี้ ไม่ประหลาดอะไร ได้พบเห็นอยู่เสมอเรียกว่ามาตรฐานนี้มีมาแต่โบราณกาล เดิน พูดถึงแขนเหมือนงวงช้างแล้วก็ยังมีอาการเดินอีกดังเห็นได้จากคำกลอนข้างบนที่ว่า ดำเนินเดินทอดระทวยกาย กรกายคล้ายงวงเอราวัณ คือเดินนุ่มนิ่มเหมือนช้างเดิน เมื่อเร็วๆนี้ก็พบอีกคนละครับ ว่าถึงหน้าตาเธอก็ไม่ได้สวยเลิศเลออะไรแต่เธอมีเสน่ห์ครับ เสน่ห์ของเธออยู่ที่เดินนี่แหละ เวลาเธอเยื่องย่างนี่แหละคุณเอ้ยน่ารักอย่างบอกไม่ถูก ต่อมาขา ลำขาคือการจนะ กะลี คือขาอวบกลุ่มเป็นลำลงมาแต่โคน ถึงหัวเข่า ไม่มีเว้ามีข้อ และชิดกันมาแต่โคนขา จงตัดต้นกล้วยให้ถึงโคนแล้วลอกกาบ นอกออกสัก3 กาบแล้วพินุจดูว่ามันเป็นยังไง เขาถึงเอามาเปรียบขาอวบนะมีเยอะครับ แต่มักจะมาคลอดอีตรงเหนือเข่า ที่จะเต็มมาตลอดนั้นหายาก และยิ่งท้องล่างคือแข้ง ตรงด้วยแล้วยิ่งหายากใหญ่ พูดถึงแข้ง มันก็สัมพันธ์กับน่อง ต้องมีน่องขึ้นปรีปล่องน้อยๆ ค่อนขึ้นมาทางส่วนบนแล้วเรียวลงมาจนถึงข้อเท้า อย่างนี้ นับว่า ยอดครับ ได้เห็นผู้หญิงที่ขาและแข้งตรงแล้ว ให้นึกสรรเสริญพ่อแม่ของเขานะครับว่าเขาเอาใจใส่ลูกเขาดีเหลือเกิน คือขยันดัดตั้งแต่เล็กๆ ถ้าไม่เอาใจใส่ดัดแต่แบเบาะแล้วก็โตขึ้นขากู่งแน่ๆ เพราะมันได้งอมาตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว พูดอย่างนี้แล้วก็ทำให้เกิดสงสัยขึ้นมาอีก คือกวีสมัยนี้นะครับ ถ้าจะชมอกผู้หญิง เขาจะชมกันยังไง